มันไม่ได้อยู่ในท้องถนนยุคนี้มันไม่ได้วัดกันที่ท้องถนน มันวัดที่มือถือมันวัดที่ในโลกโซเชียลว่าเขาคิดอย่างไรแต่พอวันนี้เนี่ยคุณทักษิณกลับมาเมืองไทยแล้วและได้รับการพักโทษ
ค่ะ ค่ะ
มาอยู่บ้านจันทร์ส่องหล้าแล้วเนี่ยต่อไปศูนย์รวมอำนาจทางการเมืองเนี่ยก็จะอยู่ที่บ้านจันทร์ส่องหล้าไม่ใช่ตึกไทยคู่ฟ้าเพราะฝ่ายที่ไม่เอาระบบทักษิณเนี่ยก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจแล้วเตรียมการที่จะเคลื่อนไหวต่อสู้กันต่อไปอันนี้ก็เป็นการเมืองที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้าครับ
Siamrathสัปดาหวิจารณ์อาทิตย์นี้นะคะเรามีนัดสัมภาษณ์พิเศษค่ะกับคุณเทพไทเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ค่ะคุณเทพไทจะมาตรวจอุณหภูมิการเมืองว่าใกล้วันวาเลนไทน์แล้วนะคะแต่ดูเหมือนว่าบรรยากาศทางการเมืองห่างไกลกับความปลองดองมากขึ้นทุกทีค่ะโดยเฉพาะนะคะในจังหวะที่คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีใกล้จะได้พักโทษแล้วค่ะ วันนี้ Siamrathสัปดาหวิจารณ์ค่ะต้องขอรบกวนเวลาของคุณเทพไทเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชจากพรรคประชาธิปัตย์ค่ะช่วยมาตรวจวัดอุณหภูมิทางการเมืองกับเราวันนี้ค่ะคำถามแรกนะคะวันนี้อยากให้คุณเทพไท ช่วยประเมินทิศทางทางการเมืองวันนี้ค่ะมีหลายประเด็นที่กำลังถูกจับตามองทั้งในเรื่องที่วุฒิสมาชิก 98 คนเข้าชื่อเพื่อขอยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลทั้งที่ก็วุฒิสมาชิกกลุ่มนี้ค่ะก็เป็นคนโหวตให้คุณเศรษฐาได้เป็นนายกตรงนี้มีสัญญาณอะไรน่าสนใจไหมคะเชิญค่ะ
คือผมคิดว่า เป็นช่วงปลายสมัยของสวที่มาจากการแต่งตั้งชุดนี้ ซึ่งเป็นไปได้ว่าเขาก็ต้องแสดงบทบาท เพื่อที่จะทิ้งทวนก่อนที่เขาจะหมดวาระไป บางคนอาจจะ คิดยาวไปถึงว่าถ้าหมดวาระไปแล้วก็อาจจะ ได้ตีตั๋วต่อในตำแหน่งทางการเมืองอื่นๆด้วยซ้ำไป ซึ่งเราอาจจะเห็นว่ามีสวหลายคนนะที่ เปลี่ยนบุคลิกไป ออกมาเชียร์รัฐบาลอย่าง รู้สึกประหลาดใจว่าเมื่อก่อนตอนที่เขาอยู่กับคสช.เขาก็เชียร์คสช.สุดชีวิตจิตใจแต่ว่าพอปลายจะหมด วาระเขาก็กลับมาเชียร์รัฐบาลแบบดื้อๆอะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็คาใจอยู่ เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าการ
ค่ะ
ที่สวเปิดอภิปรายทั่วไปตามมาตรา 153 เนี่ย น่าจะเป็นการแสดงบทบาทโชว์ฟอร์มการเป็นสว ในช่วงสมัยที่เขาจะหมดวาระไปตอนเดือนพฤษภานี้อย่างน้อยก็
ค่ะ
หลายคนอาจจะมองไปถึงเกมต่อรองทางการเมืองหรืออาจจะต้องการโชว์ผลงานเพื่อที่จะให้เข้าตา นายใหญ่ เข้าตาผู้ที่มีอำนาจในฝ่ายรัฐบาล ก็เป็นได้คือผมไม่ได้คิดเป็นอย่างอื่นนะครับไม่ได้คิดว่า
ค่ะ
ดิวเขาบทเขาต้องการที่จะตรวจสอบที่จะ ล้มรัฐบาลอะไรไม่ใช่ ผมคิดว่าการอภิปรายทั่วไปเนี่ยมันเป็นการอภิปราย เหมือนกับเป็น พิธีการเป็นเงื่อนไขที่รัฐธรรมนูญมีให้เพราะเขาก็สามารถที่จะแสดงบทบาท
ค่ะ
ตามรัฐธรรมนูญได้ ถือว่าเป็นเรื่องปกติและรัฐบาลก็ไม่เห็นจะต้องมา
ค่ะ
กลัวต้องมาเกรงอะไรเป็นโอกาสที่ดีด้วยซ้ำไปของรัฐบาลที่ได้ใช้ โอกาสใช้เวลานี้เนี่ยชี้แจงผลงานครับ
อาจจะกลายเป็นเวทีซักฟอกให้กับรัฐบาลไปด้วยซ้ำนะคะ
เปิดเวทีให้รัฐบาลแถลงนโยบายแถลงผลงานด้วยซ้ำไปเพราะว่ามันไม่มีผลในการลงคะแนนนะ
ค่ะ
ถ้ามีผลต่อการลงคะแนนมันอาจจะวัดกันได้ว่า
ค่ะ
สส แต่ละพรรคซึ่งเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยอาจจะได้คะแนนไม่เท่ากันอาจจะมีความเหลื่อมล้ำอาจจะพูดถึงคะแนนนิยมของรัฐมนตรีแต่ละพรรค
ค่ะ
อาจจะเป็นได้ทางการเมืองถ้าลงมตินะครับแต่ว่าพอลงไม่ลงมติมันก็ถือว่าเป็นการอภิปรายทั่วไปเป็นการอภิปรายเพื่อที่จะโชว์ฟอร์มกันแต่ละฝ่าย
ค่ะ ค่ะ
ฝ่ายสวที่อภิปรายโชว์โวหารได้มากน้อยแค่ไหนฝ่ายรัฐบาลได้ทำการบ้านได้ตอบ
ค่ะ
แถลงผลงานได้ชัดเจนแค่ไหนก็เป็นได้แค่นี้ครับ
ประเด็นที่น่าสนใจนะคะทุกฝ่ายจับตามองค่ะเรื่องของคุณทักษิณชินวัตรนะคะว่าหลายคนก็เรียกนักโทษเทวดาการ ติดคุกทิพย์นะคะแต่ว่าวันนี้ประเด็นที่กำลังจะต้องถูกมองต่อคือเรื่องของการพักโทษคุณทักษิณซึ่งตาม timing แล้วเนี่ยก็น่าจะอยู่ในระหว่างวันที่ 19 ถึงวันที่ 22 กุมภาพันธ์นี้ถ้า มีการพักโทษเกิดขึ้นนะคะเรื่องนี้จะกลายเป็นชนวนการเมืองรอบใหม่ได้ไหมคะ
คือคุณทักษิณเนี่ยได้รับการพักโทษครบวันที่18วันที่18เป็นวันอาทิตย์ต้องพักโทษถัดไปเป็นวันที่19แน่นอนที่สุดแหละคุณทักษิณก็คงใช้โอกาสนี้พักโทษโดยเร็วที่สุด
ค่ะ
เขาก็คงจะไม่อยากจะอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจชั้น14แม้แต่วินาทีเดียวด้วยซ้ำไป เขาก็คงจะออกมาถามว่าถ้าออกมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นชนวน การเคลื่อนไหว ทางการเมืองหรือวิกฤตทางการเมืองหรือไม่เนี่ย การเคลื่อนไหวเนี่ย ในท้องถนนเนี่ยคงจะยาก
ค่ะ
ประชาชนทั่วไปก็ไม่พร้อมที่จะเผชิญหน้าหรือว่า ออกสู่ท้องถนน แต่ว่าความไม่พอ
ถึงแม้เราจะมีม็อบคปท.
ใจ แต่ว่าความไม่พอใจของคนเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ได้อยู่ในท้องถนนยุคนี้มันไม่ได้วัดกันที่ท้องถนน มันวัดที่มือถือมันวัดที่ในโลกโซเชียลว่าเขาคิดอย่างไร
ค่ะ
และพอถึงจุดหนึ่งถ้าหากว่ามันถึงจุดพีคจริงๆ มันก็อาจจะออกมา แต่ว่าไอ้ประเภทที่ชุมนุมยืดเยื้อจุดกระแสไปเรื่อยๆเนี่ยยุคนี้มันคงไม่มีแล้วนะครับแต่ว่าในทางกลับกันเนี่ยก็คือว่าถ้าคุณทักษิณได้ออกมาเนี่ยคุณทักษิณจะเป็นคนที่มีบทบาทแล้วจะเป็นคนที่ ตัวกำหนดทิศทางการเมือง แล้วก็เสถียรภาพของรัฐบาลเนี่ยคนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าวันที่คุณทักษิณอยู่เมืองนอกเนี่ยคุณทักษิณก็ยังมีบทบาท มากมายกำหนดเกมการเมืองต่างๆแม้แต่การจะจัดลำดับปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคเพื่อไทยก็ต้อง ได้ไฟเขียวมาจากดูไบแต่พอวันนี้เนี่ยคุณทักษิณกลับมาเมืองไทยแล้วและได้รับการพักโทษ
ค่ะ
มาอยู่บ้านจันทร์ส่องหล้าแล้วเนี่ยต่อไปศูนย์รวมอำนาจทางการเมืองเนี่ยก็จะอยู่ที่บ้านจันทร์ส่องหล้าไม่ใช่ตึกไทยคู่ฟ้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่น่ากลัวที่สุดก็คือว่าพอคุณทักษิณออกมาแล้วก็เหมือนกับพยัคฆ์ติดปีก คุณทักษิณก็จะเป็นคนกำหนดเกมการเมืองทั้งหมด นะครับ แล้วก็ระบอบทักษิณก็จะคืนชีพมาอีกครั้งหนึ่ง เพราะฝ่ายที่ไม่เอาระบอบทักษิณเนี่ยก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจแล้วเตรียมการที่จะเคลื่อนไหวต่อสู้กันต่อไปอันนี้ก็เป็นการเมืองที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้าครับ
การกลับมาของระบอบทักษิณในรอบใหม่เนี่ยคุณเทพไทประเมินว่าน่ากลัวมากกว่าที่ผ่านมาไหมคะ เพราะว่าเป็นการกลับมาในรอบค่ะ17
คือ
ปีเลยค่ะ
น่ากลัวที่น่ากลัวมากเพราะว่าวันนี้เนี่ย ฝ่ายที่ต้านคุณทักษิณเนี่ย มันสับสนตอนนี้มวลชนเนี่ยสับสนทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายเสื้อเหลืองและเสื้อแดงเนี่ยสับสนหมด ถามว่าทำไมสับสนก็สับสนมาจากการที่ การจัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้ว นะครับโดยคุณทักษิณพรรคเพื่อไทยมาจับขั้วกับพรรคสองลุง เพราะทำให้มวลชนเนี่ยสับสนไอ้คนที่เชียร์สองลุงแต่ว่าไม่เอาคุณทักษิณ
ค่ะ
ก็วิจารณ์ค่อนข้างจะยากเพราะว่าเกรงใจพรรคที่เชียร์อยู่เพราะอยู่ในพรรคร่วมรัฐบาล
ค่ะ
ไอ้ฝ่ายที่เชียร์คุณทักษิณพวกเสื้อแดง แล้วจะไป โจมตีสองลุง ก็เกรงใจอยู่เพราะว่าเขาเป็นพรรคร่วมรัฐบาล ในขณะเดียวกันเนี่ย จะไปเชียร์ฝ่ายค้านก็เชียร์ไม่เต็มที่เพราะว่า ฝ่ายค้านก็คือพรรคก้าวไกล นะครับ
ค่ะ
คนที่อยู่ใน แฟนคลับ FC ของลุงตู่ ก็หรือฝ่ายอนุรักษ์เขาก็ไม่เอาก้าวไกลอยู่แล้ว ตอนนี้เนี่ยสับสนหมดนะถ้าพูดถึงดูทิศทางทางการเมืองเนี่ยสับสนกันหมดมวลชนเนี่ยสับสนกันทั้งสองฝ่ายเลยครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
รวมถึงฝ่ายค้านเองด้วยค่ะ
ฝ่ายค้านเองก็สับสนคือฝ่ายค้านเองเนี่ยตอนนี้มันยังเขาเรียกอะไรอ่ะ
ค่ะ
คือยังไม่รู้บทบาทตัวเองด้วยซ้ำไปอย่างพรรค ประชาธิปัตย์
ค่ะ
ค้านมืออาชีพเป็นพรรคฝ่ายค้านในอดีตเนี่ยเป็นพรรคฝ่ายค้านมืออาชีพนักอภิปรายนักตรวจสอบเนี่ยเยอะแต่ว่ายุคนี้เนี่ย25 คนเนี่ยเป็นคนรุ่นใหม่แค่20 คนไม่มีประสบการณ์ในการตรวจสอบไม่อภิปรายก็ไม่เก่ง นะฮะเพราะฉะนั้นการตรวจสอบเนี่ยค่อนข้างจะยากและท่าทีของพรรคประชาธิปัตย์หลายคนก็รู้ว่า
ค่ะ
ตอนนี้ค้านจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าที่ชัดๆก็คือว่าที่ผ่านมาเนี่ยประชาธิปัตย์มีท่าทีร่วมรัฐบาล คือยกมือให้กับคุณ
ค่ะ เศรษฐา
เศรษฐา ไปพบคุณทักษิณที่ฮ่องกงไปดีลกัน
ค่ะ ค่ะ
และวันนี้เนี่ยกลับมาเป็นฝ่ายค้านเนี่ยเหมือนกับ ว่าฝ่ายค้านโดยไม่เต็มใจอ่ะ
ค่ะ
อยากจะร่วมรัฐบาลแต่ว่ารถมันตกรถอ่ะขบวนเต็มไปเสียแล้วอ่ะเพราะการทำหน้าที่ฝ่ายค้านก็ทำเฉพาะว่าโอเคเป็นฝ่ายค้านก็ต้องทำ
ค่ะ ค่ะ
ในขณะเดียวกันฝ่ายค้านอย่างก้าวไกลเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเขาเองเขาก็อยากจะจับมือกับ พรรคเพื่อไทย
เพื่อไทยค่ะ
เป็นขั้วเดียวกันเพื่อจะเป็นรัฐบาลต่อแต่ว่าโดยเงื่อนไขทางการเมืองเนี่ยมันเห็นได้ชัดว่ามันถูกกีดกันออกไป จากเงื่อนไขของพรรคร่วมรัฐบาลจากกลุ่มอำนาจนิยม
ค่ะ
มีโจทย์มาว่าต้องไม่มีก้าวไกล ตอนแรกบอกไม่เอา112พอไม่เอา 112เนี่ยเกรงว่าเดี๋ยว12จะลดเพดานลงเดี๋ยวจะ
ค่ะ
เอาก้าวไกลมาร่วมก็ตัดสินใจว่าไม่เอาก้าวไกลเลยดีกว่าเพราะตัดสมการก้าวไกลออกไปเป็นฝ่ายค้านวันนี้ก้าวไกลก็ยังฝันอยู่คิดว่าหลังจากสวหมดอำนาจและเผื่อที่การเมืองมันจะเปลี่ยนแปลงเขาอาจจะมาจับมือกับพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลได้เพราะการที่จะเป็นฝ่ายค้านในวันนี้ก็เหมือนกับว่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้อยทีถ้อยอาศัยชกไม่เต็มหมัดอะไรในทำนองอย่างนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะถึงได้มีคำถามนะคะว่าทำไมก้าวไกลพูดทุกเรื่องยกเว้นเรื่องชั้น14
คืออันนี้หลายคนก็สงสัยเพราะว่า ก่อนที่จะมีการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยก็ทราบกันอยู่ว่าคุณธนาธร
คุณธนาธรค่ะ
ผู้นำจิตวิญญาณก็อย่างน้อยก็ไปพบกับคุณทักษิณ ไอเราไม่รู้ว่าเขาพบก็คุยอะไรกันแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดคนที่พบกันคุยกันมันก็ต้องมีไมตรีต่อกันและมันมีเงื่อนไขอะไรต่อกันก็เลยทำให้
ค่ะ
พรรคก้าวไกลก็ ในกรณีคุณทักษิณก็พยายามเลี่ยงที่จะพูดเลยไม่พูดเสียเลยนะครับโดยคาดหวังว่าวันข้างหน้าคือก็ต้องยอมรับว่าวันข้างหน้าเนี่ยรัฐบาล ที่จะเป็นพรรคเดียวจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยค่อนข้างจะยากในการเมืองไทย พรรคก้าวไกลก็คงจะคิด ว่าวันข้างหน้าถ้าเลือกตั้งแม้ว่าจะได้ที่หนึ่งก็ตามแต่ว่าถ้าได้คะแนนไม่เกิน250เสียงจำเป็นต้องมีพรรคร่วมรัฐบาล
ค่ะ ค่ะ
และพรรคร่วมรัฐบาลที่พอที่จะไปกับเขาได้ก็น่าจะเป็นพรรคเพื่อไทย พรรคอื่นค่อนข้างจะยากเขาก็เลยคาดหวังเพราะฉะนั้นก็มีไมตรีเสียหน่อยการจะทำอะไรก็พยายามที่จะค้านไม่ประเภทแตกหัก เอาประเภทเขาเรียกอะไรนะเขาพยายามใช้คำว่า ฝ่ายค้านสร้างสรรค์ อะไรถูกก็อะไรดีก็สนับสนุนอะไรไม่ดีก็คัดค้าน เขาก็พูดอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆทางการเมืองถ้าสู้กันทางการเมืองเนี่ยหมายความฝ่ายค้านก็ต้องค้านสุดทิ่มริมประตูเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก้าวไกลเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นเขาก็ ค้านบ้างไม่ค้านบ้างเชียร์บ้างอะไรก็วัดใจยากอยู่นะครับ
ประชาชนก็สับสนนะคะจริงๆด้วย
สับสนหมดอะตอนนี้การเมืองตอนนี้เนี่ยอยู่ในภาวะที่สับสนหมดเพราะว่ามันกลับหัวกลับหางกันหมด นะครับฝ่ายที่เชียร์อนุรักษ์นิยม ก็ คุณพรรคเพื่อไทยมันก็เปลี่ยนกลายมาเป็นเสรีนิยมเสียแล้วนะครับ
ค่ะ
อ้าวแล้วก็ พรรคประชาธิปัตย์ อนุรักษ์นิยมก็ไปจับมือกับเสรีนิยมพรรคก้าวหน้าอย่างก้าวไกลแล้วก็ จับกันยังไม่สนิทอีก ก็ยังเป็นปัญหาเพราะกองเชียร์แต่ละฝ่ายเนี่ยสับสนหมดครับในยุคนี้ในช่วงนี้ครับ
ค่ะมาที่การเดินหน้าต่อของพรรคก้าวไกลนะคะวันนี้พรรคก้าวไกลเองยังมีชนักติดหลังเรื่องของคดีล้มล้างการปกครองเรื่องของมาตรา112นะคะ
ครับ
หลายคนบอกว่าแล้วพรรคก้าวไกลจะเดินต่อไปอย่างไรเพราะว่าเรื่องของการหากพรรคถูกยุบจริงก็มีการตั้งใหม่แต่ปัญหาคือผู้เล่นแถว1แถว2แถว3จะเดินต่อยังไง
คือพรรคก้าวไกลถ้าหากว่าเขาถูกยุบเนี่ย
ค่ะ
แน่นอนที่สุดแหละแบรนด์ของเขาเปลี่ยนไปแต่ว่าจิตวิญญาณมวลชนของเขาเนี่ยยังคงอยู่ ผมก็เชื่อว่าตอนนี้เนี่ย แนวความคิดของก้าวไกลเนี่ยมันฝังอยู่ในจิตใจของคนรุ่นใหม่ จะเปลี่ยนไปเป็นชื่ออะไรจะเปลี่ยนกี่ครั้งเนี่ยแน่นอนที่สุดแหละมันก็ ไม่หายไปยังคงอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะอุดมการณ์ของพรรคก้าวไกลถ้าพรรคก้าวไกลไม่ว่าในนามพรรคอะไรชื่ออะไรแต่ว่าถ้ายังยึดในแนวทางนี้ ผมว่าเขายังไปได้อยู่นะครับเขามีปัญหาเรื่องมาตรา112ถ้าเขาไป วิเคราะห์คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญให้ดีว่ามาตรา112เนี่ยสามารถแก้ได้แต่ว่าต้องแก้ ในสภาไม่ใช่เอามารณรงค์หาเสียงเพราะฉะนั้นเนี่ยพรรคก้าวไกลก็
ค่ะ ค่ะ
ต้องหาวิธีการทำยังไงว่าโอเคละเขายังมีความคิดที่จะปรับปรุงแก้ไขมาตรา112แต่ว่าไม่ได้เอาประเด็นนี้มาหาเสียงมาใช้หาเสียงเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวทางนี้เขาก็ยังไปได้อยู่เพราะวันข้างหน้าถ้าไม่มีก้าวไกลก้าวไกลยุบไปแล้วก้าวไกลอาจจะ เสียผู้นำไปแถวหนึ่งแถวหนึ่งเสียไปแล้วแถวสองเสียไปแล้ว
ค่ะ
ก็อาจจะมีแถวสามขึ้นมาใหม่ผมก็เชื่อว่ายังมีคนที่จะมีบทบาทโดดเด่นในแถวสามเนี่ย ก็ยังมีอยู่เพราะคนที่เลือกก้าวไกลวันนี้เขาไม่ได้เลือกเพราะว่า นายนั้นนายนี้นะเพราะคนที่มาเป็นสส140
ค่ะ
50คนเนี่ยผมเห็นว่าไม่มีใครรู้จัก สักคนหนึ่งว่าคนที่เป็นสสนี่คือใคร เขาเลือกเพราะเป็นสสเป็นผู้สมัครจากพรรคก้าวไกลด้วยซ้ำไปเขาเลือกเพราะพรรค
ค่ะ
นะครับเพราะเลยทำให้คะแนนพรรค Popular Vote ของพรรคก้าวไกลเนี่ยมันได้ที่หนึ่งทั้งประเทศไงได้ที่หนึ่งแม้กระทั่งภาคใต้อ่ะ
ใช่ค่ะใช่
ภาคใต้บ้านผมที่คนเอาประชาธิปัตย์เอาลุงตู่เป็นส่วนใหญ่ก็แล้วกัน แต่ว่าน่าแปลกใจก็คือว่ารอบนี้เนี่ยเขาเลือกก้าวไกลอันดับหนึ่งของภาคใต้
ใช่
ซึ่งมันประหลาดมากมันเขาเรียกเป็นมหัศจรรย์มากเพราะอันนี้แหละเป็นโจทย์ที่เป็นคำตอบที่ให้เห็นว่า พรรคก้าวไกลในวันข้างหน้าเนี่ยแม้ว่าจะยุบสักกี่ครั้งเขาก็สามารถที่ยังยืนอยู่ได้ถ้าเขายังมีมวลชนหรือว่าเขาขายอุดมการณ์แบบนี้และมวลชนก็ยอมรับกับอุดมการณ์ของเขาอะครับ
ค การเติบโตของพรรคก้าวไกลถ้าเป็นในโทนที่คุณเทพไทวิเคราะห์นะคะจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ของพรรคเพื่อไทยตามมาทันทีเลยไหมคะเพราะว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่น่าเชื่อว่าจะถูกชิงพรรคอันดับหนึ่งไปแล้วการเลือกตั้งรอบหน้าอีกพรรคเพื่อไทยคุณอุ๊งอิ๊งก็อาจจะยังโตไม่ทันอีกพรรคเพื่อไทยจะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากมากขึ้นอีก
คือพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาอยู่ในฐานเสียงเดียวกัน เลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ย ก่อนเลือกตั้งเนี่ยพรรคเพื่อไทยจะเป็นต่อพรรคก้าวไกลด้วยซ้ำไป แต่ด้วยที่พรรคเพื่อไทยเขาไม่ชัด ในจุดยืน
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการร่วมรัฐบาลจับมือกับสองลุงที่มวลชนตั้งคำถาม
ค่ะ
เขาก็ประกาศ ตอนใกล้ๆเลือกตั้งว่าเขาไม่จับกับสองลุง
ค่ะ
แล้วก็แต่ว่าในขณะที่ก้าวไกลเขาชัดเจนเขาไม่เอาสองลุงแน่ และพอ คนเชื่อมั่นว่าก้าวไกลมีความชัดเจนมากกว่ามวลชนก็เทคะแนนให้ก้าวไกลแล้วไกลเลยมาที่หนึ่ง พอหลังเลือกตั้งแล้วเนี่ย ก็ปรากฏชัดว่าสิ่งที่มวลชนสงสัย ก็เกิดขึ้นจริงว่าเพื่อไทยจับมือกับสองลุงจริงๆ หลายคนก็มีความรู้สึกว่านี่คือการตบัดสัตว์ การหักหลังมวลชนของพรรคเพื่อไทย ในวันข้างหน้าเนี่ย มันก็เป็นการสู้กันระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกล แต่ว่าพรรคเพื่อไทยจะได้คะแนนจากกลุ่มคนก้าวหน้าหรือเสรีนิยมเนี่ยอาจจะน้อยลงไปแล้ว เพราะว่าเขาชัดเจนว่าเขามาจับมือกับกลุ่มอนุรักษ์นิยมเพราะเพื่อไทยก็จะมาเป็นพรรคอนุรักษ์นิยมใหม่ นะครับเพราะมวลชนที่เขาจะได้ก็คือมวลชนที่ ติดตัวคุณทักษิณชอบคุณทักษิณศรัทธาคุณทักษิณก็จะอยู่กับพรรคเพื่อไทย แล้วก็มา จับมือกับกลุ่มอนุรักษ์นิยมนะครับก็จะเป็นมวลชนของเขาแต่ในขณะที่พรรคก้าวไกลเนี่ย เขาก็มีมวลชนของเขาที่ชัดเจน แล้วก็จะมีมวลชนกลุ่มหนึ่งที่จะไปสนับสนุนเขาด้วยนั่นก็คือมวลชนที่ผิดหวังกับกลุ่มอนุรักษ์นิยม นะครับ ซึ่งเป็นคนชั้นกลางเป็นคนชั้นกลางเป็นคนรุ่นใหม่ ที่เคยเลือกอนุรักษ์นิยมแต่ว่าพอเห็นว่าอนุรักษ์นิยมมันไม่ชัดเจนอย่างเงี้ยแหละ
ค่ะ
เขาก็อาจจะไปเลือกพรรคก้าวไกล ถามว่าเห็นจากตรงไหนผมวัดจากความนิยมจากการบริจาค ให้กับพรรคการเมืองผ่านกรมสรรพากร
ค่ะ
ว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยได้เงินบริจาคเนี่ยสูงสุด3 ปีติดต่อเป็นอันดับหนึ่ง ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ไม่มีก้าวไกลไม่มีอนาคตใหม่เนี่ยประชาธิปัตย์เนี่ยได้ตำแหน่งแชมป์มาโดยตลอด แต่พอวันนี้เนี่ยชนชั้นกลางมีความรู้สึกว่าเขาคาดหวังกับพรรคก้าวไกลมากที่สุดคนเหล่านี้ก็เลยซึ่งเป็นผู้เสียภาษีเนี่ยเขาก็กาบริจาคภาษีเนี่ยให้กับพรรคก้าวไกลเพราะสรุปได้ชัดเลยว่าคนชั้นกลางคนมีฐานะคนเสียภาษีเนี่ย
ค่ะ
จะเชียร์ก้าวไกลวันข้างหน้าเนี่ยผมคิดว่าก้าวไกลจะได้เปรียบพรรคเพื่อไทย เว้นแต่ว่า สิ่งที่พรรคเพื่อไทยเชื่อว่าตอนนี้ที่มาเป็นรัฐบาลเนี่ย จะสร้างผลงาน กอบกู้ลบรอยด่าง บาดแผลที่ตบัดสัตว์ที่หักหลังประชาชน จนประชาชนลืม เขาอาจจะวิเคราะห์ว่าคนไทยลืมง่ายก็เดี๋ยวเขาก็ลืมเราก็กลับมาสร้างผลงานยังไงเอาอำนาจรัฐอยู่ในมือเรา
ค่ะ
ให้ได้เส้นดีกว่า ไอ้ถึงวันนั้นเนี่ยก็โอเคอาจพรรคเพื่อไทยก็อาจจะฟื้นขึ้นมาได้นะครับ
ค่ะ แต่ดูเหมือนว่าผลงานที่พรรคเพื่อไทยกำลังจะสร้างโดยเฉพาะนโยบายเรือธงอย่างโครงการ Digital Wallet แจกเงินหมื่นนี่กำลังสะดุดนะคะ อย่างน้อยไทม์ไลน์ก็เปลี่ยนแล้วค่ะ
คือวันนี้เนี่ย เพื่อไทยเนี่ยอยู่ ในสภาพเขาเรียกว่า สุภาษิตเขาเรียกว่า เหมือนกับ ลิงแก้แห คือมันวุ่นไปหมดมันไม่รู้จะออกช่องไหนดี นะครับคือจะทำต่อ ก็โดนท้วงติงจากปปช.
ค่ะ
ก็รัฐมนตรีก็ออกมาโจมตีว่าปปช.มาจับผิด
ค่ะ
ยังไม่ทำเลยเอ๊ะทำไมมา จับโกงแล้วมาจับผิดแล้ว ซึ่งอันนี้เนี่ยต้องชี้แจงว่าจริงๆเนี่ยมันเป็นบทบาทของปปช. ปปช.
ค่ะ
เนี่ยชื่อเต็มของเขาก็คือคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ วันนี้โครงการนี้เนี่ยไม่เกิดก็จริงยังไม่ทำก็จริงแต่เขาป้องกันไว้ก่อนตามบทบาทของเขา เขาป้องกันไว้ก่อนเพราะเขาให้เขาท้วงติงมาเขาตั้งข้อสังเกตมาว่ามันมีจุดอ่อนตรงนี้นี่นะคุณจะทำต่อก็ไม่เป็นไรคุณก็ทำไป แต่ว่าพอคุณทำไปถ้าคุณพลาดคุณก็ต้องโดนเล่นงานอันนี้ก็
เหมือนเหมือนจำนำข้าว
ทำให้ พรรคเพื่อไทยก็ชะงักอยู่อะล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 ังอยู่เอ้ยเจ้ายังไงนะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าไม่ทำ ก็ถือว่าตัวเองประกาศหาเสียงไปแล้ว เพราะจะมีนักร้องไปร้องกกต.ให้ดำเนินการว่าคนเหล่านี้เนี่ยหาเสียงแล้วไม่ทำ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าหากว่าทำโดยการกู้เงิน เขาก็ผิดเงื่อนไขที่ให้กับกกต.ไว้ด้วยเพราะกกต.ถามว่าเงินที่มาเนี่ยมาจากไหนก็บอกเขาไม่กู้ก็จะมาจากการจัดงบประมาณแต่พอเอาจริงๆมันไม่ตรงปกก็คือว่าคุณไปกู้มา เมืองไทยเนี่ยนักร้องเยอะอยู่แล้วแล้วคุณคอยดูกันแล้วกันเจอนักร้องแล้วตอนนี้ผมว่า มันเป็นกับดักของรัฐบาลพรรคเพื่อไทย นะครับซึ่งไม่รู้จะออกช่องไหนออกทางไหนก็โดนหมดอะเพียงแต่ว่าโดนทางไหนเนี่ยเจ็บตัวน้อยที่สุดนะครับ
อืม โดนทางไหนเสียหายน้อยที่สุดออกทางไหนก็ออกนะคะปรับครมช่วยได้ไหมคะปรับครมช่วยได้ไหมคะเรียกความเชื่อมั่นกลับมา
ครับ โดนหมด ปรับครม.ด้วยคือปรับครม.เนี่ยผมว่าครม.ยังไม่มีปัญหาอะไรเลยนะตอนนี้ยังไม่มีปัญหาอะไรยังไปได้อยู่ คือถ้าจะปรับเนี่ย ผมก็คิดว่าถ้าสมมุติว่าเงินดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยมันไปไม่ได้แล้วมันมีปัญหาจริงๆ แล้วก็ พรรคเพื่อไทยเสียหาย ถึงวันนั้นเนี่ยก็ให้ผมประเมินผมคิดว่าคุณเศรษฐาก็อาจจะต้องเป็นบุคคลที่ต้องเสียสละ ต้องถูกสังเวยเรื่องนี้เพราะว่า ดิจิทัลวอลเล็ตคุณเศรษฐาเป็นคนพูดอ่ะคือเป็นนโยบายของเขาเขาพูดโดยไม่ได้เตรียมการว่าจะทำอะไรคือพูดไปก่อนหาเสียงไงเหมือนการเล่นฟุตบอลอ่ะคือเตะลูกโด่งไปหน้าก่อนแล้วก็วิ่งตามลูกอ่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนโยบายเนี่ยพูดไปก่อนว่าจะแจกเงิน 10,000 อ่ะโดยไม่ เตรียมการไม่ได้คิดในรายละเอียดว่าที่มาที่ไปผลได้ผลเสียอย่างไม่ได้คิดไงอันนี้เขาเรียกว่าพูดไปก่อน และพูดอย่างแบบไม่คิดไงเพราะถ้าหากว่านโยบายนี้ล้มเหลวเนี่ย พรรคเพื่อไทยก็ต้องโยนบาปให้คนรับผิดชอบก็คือต้องโยนบาปให้กับคุณเศรษฐา
คุณเศรษฐา
ก็ต้องคุณเศรษฐาไปเสียคุณเศรษฐาไป
ค่ะ
ซึ่งพรรคเพื่อไทยก็ยังไม่เสียอะไรเนี่ยเขาได้คุณเศรษฐาเสียไปก็ยิ่งดีด้วยซ้ำไปเขาก็มีตัวสำรองนายกแคนดิเดตนายกตั้ง
ค่ะ
2-3 คนรออยู่ ก็อาจจะเป็นโอกาสของคุณอุ๊งอิ๊งก็เป็นได้อีก
ค่ะ
นะครับ
คุณอุ๊งอิ๊งก็ยังปั้นผลงานซอฟต์พาวเวอร์ยังไม่ได้เลยนะคะซอฟต์พาวเวอร์ก็โดนโจมตีอีก
ก็แน่นอนแต่ว่าพอคุณ เศรษฐา โยนผ้ายอมแพ้แล้วก็
ลุกออกไปแล้วค่ะ
ยอมรับสภาพเขาเรียกว่ารับผิดชอบต่อนโยบายที่ตัวเองพูด รับผิดชอบทางการเมืองไปแน่นอนที่สุดแหละลูกนายห้างก็ต้องขึ้นมาแทน เพราะว่าพรรคเพื่อไทยมันเหมือนบริษัทอยู่แล้วเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ลูกของประธานบริษัทก็ขึ้นมารับผิดชอบแทนเมื่อก่อนในจ้างมืออาชีพมาบริหารตอนนี้ก็เอาลูกเจ้าสัวขึ้นมาบริหารเองคุณเศรษฐาคุณอุ๊งอิ๊งก็มาเป็นนายกอันนี้ก็เป็นต่อไม่เป็นไรเพราะคือวันนี้อยากประเมินว่าถ้าคุณเศรษฐาออกแล้วเนี่ยรัฐบาลมันจะล่ม พรรคเพื่อไทยจะกลับไปเป็นฝ่ายค้านหรืออะไรเนี่ยไม่หรอกครับ พรรคเพื่อไทยก็ยังเป็นรัฐบาลต่อแล้วเขาก็อาจจะเปลี่ยนแค่ผู้นำรัฐบาลแค่นั้นเองแหละ ตอนนี้ พรรคเพื่อไทยเนี่ยเขามีความสุข อิ่มหมีพีมัน happy ending อยู่กับขั้วอนุรักษ์อยู่แล้ว และที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็เห็นได้ชัดว่าที่เขาเจอชะตากรรมต่างๆหลายรอบเนี่ยเพราะเขาสู้กับกลุ่มอนุรักษ์ และวันนี้เขามาอยู่ในกลุ่มอนุรักษ์เป็นตัวแทนกลุ่มอนุรักษ์ที่กลุ่มอนุรักษ์ให้เป็นหัวหอกในการสู้กับพรรคก้าวไกลเขาก็มาอยู่ขั้วตรงนี้ดีกว่าเพราะมีหลักประกันว่าอย่างไรเนี่ยเขา
ค่ะ ค่ะ
safe ที่สุดในการทำการเมืองแล้วก็มีหลักประกันว่า ยังไงเขาก็เป็นรัฐบาลอยู่ตลอด ถ้าหากว่าเขาจับมือกันได้ในระหว่างขั้วอนุรักษ์ด้วยกันเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม ดีล เรื่องของดีลลับข้ามขั้วใกล้จะหมดอายุหรือยังคะคุณเทพไท
คือดีลลับข้ามขั้วเนี่ยจริงมันดีลกันตั้งแต่ก่อนเลือกตั้ง และพอเลือกตั้งเสร็จมันก็ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
พอประสบความสำเร็จแล้วก็มาเป็นรัฐบาลด้วยกัน
ทุกฝ่ายวินวิน
รัฐบาลข้ามขั้วด้วยกันทุกอย่าง win-win ได้กันทุกฝ่าย happy ทุกฝ่ายคือตอนนี้เนี่ยดูตอนที่เขาไปจัดเลี้ยงกันระหว่างพรรคร่วมรัฐบาล คือนายกก็ยังพูดเลยว่ารัฐบาลทำงานด้วยดีรัฐมนตรีมีความสุข คือถ้อยทีถ้อยอาศัย จัดสรรผลประโยชน์ลงตัว ก็เลยทำให้มั่นใจว่าแม้ว่าดีลนี้เนี่ยมันจะหมดดีลไปแล้วแต่ว่ารัฐบาลก็ยังเดินต่อไป นะครับและผมก็เชื่อเลยว่าเดินต่อไป จนกว่าที่จะหมดวาระ อย่าไปคาดหวังเลยว่ามันจะสลับขั้วสวผ่านไปจะสลับขั้วไปอยู่กับพรรคก้าวไกล
ค่ะ
พรรคก้าวไกลอาจจะคิดเป็นไปได้อาจจะคิดยอมที่จะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลให้เพื่อไทยเป็นนายกตัวเองเป็นพรรคร่วม
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเพื่อไทยเนี่ยผมว่าเขาไม่คิดแล้ว เรื่องอะไรที่เขาจะไปจับมือกับพรรคก้าวไกลแล้วก็สร้างศัตรูกับกลุ่มอนุรักษ์ วันนี้เขาอยู่กลุ่มอนุรักษ์และเขาเป็นนายกเขาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล และคุณทักษิณก็ได้กลับมาประเทศไทยโดยความปลอดภัยกลับมาอย่างเท่ๆไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียวได้รับการพักโทษไม่ได้ติดกำไร EM ไปนั่งพักโทษสบายเลี้ยงหลานพบกับกลุ่มการเมืองที่บ้านจันทร์ส่องหล้า แล้วก็เตรียมการวางแผนทั้งหมดทางการเมืองทั้งหมดแล้วก็เปิดช่องเพื่อที่จะให้คุณยิ่งลักษณ์กลับมาอีกคนหนึ่ง แล้วก็โอเคเขาชนะทุกด้านก็ได้ทุกด้านอ่ะแล้วเรื่องอะไรที่เขา จะล้มดิวหรือว่าเขาจะเปลี่ยนขั้วที่จะไปอยู่กับพรรคก้าวไกล ผมไม่เห็นเหตุผลเลยครับ
ค่ะ สูตรนี้ดีที่สุดนะคะสูตรนี้ดีที่สุด
ดีที่สุด happy ที่สุดมั่นคงที่สุด นะครับ
จากนี้ไปเราก็รอรุ้นนะคะว่าบ้านจันทร์ส่องหล้าจะฉายแสงอีกเมื่อไหร่ ฉายแสงอย่างเป็นทางการค่ะ
บ้านจันทร์ส่องหล้าจะเป็นศูนย์อำนาจที่แท้จริง เพราะถนนทุกสายก็จะเข้าสู่บ้านจันทร์ส่องหล้า
ค่ะ
แล้วก็บ้านจันทร์ส่องหล้าก็จะกำหนดชะตาชีวิตทางการเมืองของรัฐบาลชุดนี้
ค่ะ
คุณเศรษฐาเนี่ยเป็นแค่
ขั้นเวลา
รับจ้างขับรถมือใหม่หัดขับสสในมือแม้นไม่มีแม้แต่คนเดียวตอนนี้เจ้าของรถไอ้ขับก็ขับเจ้าของรถบอกถึงเวลาแล้วก็ไล่ลงกลางทางก็ต้องลงอ่ะ ก็อันนี้เป็นสัจธรรมทางการเมืองผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเขานะแต่ว่า
ค่ะ
วิเคราะห์มองให้เห็นว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นในวันข้างหน้าหลังจากคุณทักษิณได้รับการพักโทษแล้วครับ
ค่ะค่ะมีอะไรที่คุณเทพไทยอยากฝากเอาไว้เพิ่มเติมไหมคะ
ก็ผมก็คิดว่าจริงๆเนี่ยการเมืองมันก็มีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา แล้วก็ต้องจับตากันวันต่อวัน
ค่ะ
และคนที่มีอำนาจก็อย่าชะล่าใจว่ามวลชนที่ต่อต้านเนี่ยมันไม่มีกำลังแล้ว สักวันหนึ่งเนี่ยมันก็จุดติดขึ้นมาได้อะไรก็ตามถ้ามันคับแค้นใจและก็
ค่ะ
สะสมทับถมในหัวใจคนมากๆสักวันหนึ่งมันก็จะออกมาเพราะฉะนั้นก็อย่าตั้งอยู่ในความประมาทไม่ว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดก็ตามครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้สยามรัฐสัปดาหวิจารณ์ต้องขอขอบพระคุณคุณเทพไทยมากค่ะ
ด้วยความยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ